นี่ยังไม่ได้โสดาบันนะ แต่ประกันการไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ไม่ยากเกินไปนะแค่โยมฟังคำพุทธเจ้ามากๆฟังบ่อยๆนะ แล้วก็ทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ตนเองฟัง แล้วต่อไปจะรู้ชัดเอง ปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งความมีศีลก็ตามทุศีลก็ตาม เวลาโยมทุศีลเนี่ย <coughs> โยมจะขโมยโยมคิดก่อนไหม คิดก่อน เวลาเราอยากจะรักษาศีลนะคิดก่อนไหม คิดก่อน ความคิดมาก่อน และถ้าโยมเข้าใจขณะที่นั่งรู้ลมหายใจอย่างเนี้ย ว่าถ้าจิตเนี่ยมาเกาะกับลมหายใจจะไม่มีความคิด